ครับผม ลุงชัย สวัสดีครับ
ครับ
ลุงชัย พอดีเอฟซีเปิ้นถามมาว่า เปิ้นอยากฮู้ภาษากำเมือง
ครับ
กำบ้านเฮา กำว่าแป๊ดมันหมายถึงอะหยังครับ
แป๊ดหมายถึงว่า ฮูมันมีตางก๋าง
ครับ
แตงแป๊ดไปตางซ้าย แล้วก็แตงแป๊ดไปตางขวา
ครับ
ฮูเปิ้นมีตางก๋าง แล้วก็ไปแตงแป๊ดฮูตางลุ่มเหีย นี่นะครับ
หมายความว่า
แป๊ดครับ
ฮ้องว่าแป๊ด หมายความว่าแตงบ่ถูกฮู
ครับผม
แม่นก่อ
แม่นครับ ฮูเปิ้นมีตางก๋าง แตงแป๊ดไปตางซ้าย แตงแป๊ดไปตางขวา แล้วฮูตางก๋าง มันแตงแป๊ด เปิ้นมีฮูตางก๋าง มันบ่แตง มันแตงแป๊ดไปตางซ้าย แตงแป๊ดไปตางขวา เนี่ยแหละครับ เปิ้นฮ้องว่าแป๊ด
อ๋อ นี่คือฮ้องแป๊ด
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ
แล้วลุงชัยแตงแป๊ดก่อครับ
โอ้ ซื่อครับ